ครับคุณครูเดี๋ยว พักกินน้ำก่อนนะครับกินน้ำกินท่าบนโรงพักครับ
เสียตังค์ไหม
ไม่เสียครูไม่เสีย
ไป
ครับ เอา แล้วครูจะเอารถขึ้นไปทำไมเนี่ยเอาไว้ข้างล่างกันมั้ง
โอ้ยไม่ไหวกลัวหาย
โอ้ยโรงพักยังไม่ปลอดภัยเลยครับ
ไม่กลัวกลัวหายก็เอา
ครับผมโอ้โหนี่นะครับ ราคาเป็นแสน
ไม่ได้ราคาหลายแสนก็เอาไว้ให้คนด้วย
รถราคาเป็นแสน
กลัวหาย
กลัวหาย
ก็เอาไว้
ครับ
ไว้นี่แหละ
ครับ
จะได้ไม่หายถ้าไว้ข้างล่างจะหาย
ครับ ครูเชิญข้างใน
ไปทำไมอะ
เอาน้ำไหมเอาน้ำกินน้ำก่อน
นึกว่าจะเอาไปเชือด
ไม่เชื่อครับ
โอเคค่ะ
นี่
ต้องมองซ้ายมองขวา
นี่ครับ เชิญข้างในครับครู ข้างในนี่ครับ ครูครับ นี่ครับน้ำ
อ๋อ
ครับจ้า
ขอบคุณค่ะ นี่มียกขาด้วยนะ
ครับ ครับ นี่ดีใจ พี่เอ๋เนี่ยพี่เอ๋ นี่ไหมครับ
ต้องไปออกกำลังกายมั้ง
ครับ ชวนผู้กองเจี๊ยบไปมั่งครู
ค่ะ
ไปออกกำลังกาย
ไปไหมคะไปออกกำลังกายปั่นจักรยาน หุ่นจะได้ firm firm วันนี้คุณครูว่าจะมาท้าตำรวจยึดพื้นเนี่ย
นั่น โอ้โหไว้ไว้ต้องรอรอครับ
พี่อ้วนเลย
รอก่อนครับครู
จะมาท้าหมวดนุยึดพื้นเนี่ย
นั่นนะครับเดี๋ยวขอเวลาฟิตร่างกาย สามเดือน
เท่าไหร่นะสามเดือน
สามเดือนครับ
สามวันก็พอ
ครับ
อ้าวหลบกันหมดเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ไม่อยากจะออก
จะมาท้าแขกไอ้จะมาท้ายึดพื้นเนี่ย
ยึดพื้นหน่อยตำรวจหลบหมดเลย แข็งแรงมากครูปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
หา
ถ้าขอโทษทีเท่าไหร่แล้ว
ว้า เป็นเรื่องดิ
สามสิบ สามสิบห้า
ใช่
โอ้ร่างกายแข็งแรงจริงๆครับ
จะขึ้นสี่สิบละ
โอ้โหดูนะครับคุณครูของเรา นะครับแข็งแรงมาก
เขาเขาบอกว่าจะไปถามอายุผู้หญิง มันเสียมารยาท
ใช่
ไม่หรอก
เขารู้กัน
เขารู้กัน เขาไปเห็นครูเขาแข็งแรงไง
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาฟิตร่างกายด้วยกันมา
ครับผม ครับ
เอามาดิ
ไม่ไม่
มาไวๆ มาเร็วๆเดี๋ยวจะพาออกกำลังกายรับรองแข็งแรง
ตำรวจไม่กล้าเลยไม่กล้ายุ่งเลย
เออมาเลยนะ มาเร็ว
ครับ
ขออาสาสมัครเร็ว
สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆร่างกายแข็งแรงเหมือนคุณครูผมนะครับ สวัสดีครับ